สวัสดีครับ พบกับผม miwmawin นะฮะ ก็วันนี้ ผมจะมาแนะแนวทางนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมที่ ไม่รู้ว่าจะเล่นไปในแนวทางไหนนะครับ หรือว่า ติดปัญหาในการที่ว่า ลงโหมดนี้ไม่ผ่าน ปั้นตัวละครไม่เก่ง หรือว่าแบบไม่สามารถ ตีสู้กับคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมาบอก point หลักๆของการเล่นเกมนี้ก่อนแล้วกันเนาะเป็นอันดับแรกนะ ก็เดี๋ยว playlist เกี่ยวกับผู้เล่นใหม่เดี๋ยวผมจะเอาไปรวมไว้ใน playlist เดียวกันเนาะก็เดี๋ยวทำมาเรื่อยๆ แล้วก็ถ้าผู้เล่นใหม่ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ก็เริ่มแรกเลย 1จุดมุ่งหมายของการเล่นเกมนี้คือการปั้นตัวละครฮะ ปั้นตัวละครมี2 point หลักๆ ในการที่เราจะเลือกปั้น 1 คือปั้นตัวที่เราชอบฮะ ปั้นตัวที่เราชอบไม่ว่าเราจะชอบตัวละครนั้นๆฮะจากการ์ตูนฮะจาก หนังหรือว่าจากซีรีส์ก็ตามนะครับผมเราชอบตัวไหนเราปั้นเลยนะครับ ขอให้เรามีวัตถุดิบในการปั้นก็พอ 2 คือการปั้นตัวที่เป็น meta ฮะ ตัว meta คืออะไรตัว meta คือตัวที่เก่งณตอนนั้นฮะณ patch นั้นตัวนั้นเก่งที่สุดนะครับผมไม่ว่าจะโหมดไหนๆก็แล้วแต่จะมีตัว meta อยู่นะครับผม ต่อมา เราปั้นตัวละครแล้วจุดมุ่งหมายสูงสุดของการเล่นนี้คืออะไรแบ่งเป็นอีก2 point หลักๆเหมือนกัน 1 คือปั้นไปเพื่อเล่น PVE ฮะ PVE คือการเล่นกับบอทหรือเล่นกับคอมนั่นเองนะฮะ ส่วนอีกอันนึงคือ PVP ครับ คือการเล่นกับผู้เล่นท่านอื่นนะฮะ โอเค เราจะมาเริ่มกันที่PVE ก่อนละกัน ก็เข้าไป ทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีแท็บด้านบนอยู่ 4 แท็บเห็นไหมฮะ ภารกิจท้าทาย ประลอง ความร่วมมือ จะมีหลักๆอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ PVE ที่เราเล่นที่เราควรจะเล่นทุกวันนะ ไปที่ท้าทายแล้วก็คือ World Boss ฮะ World Boss มันจะเป็นเหมือนการchallenge ตัวเองนะครับผมในการเล่นตีสู้กับบอทเนี่ยแหละ ตีสู้กับคอมเนี่ยแหละ จะมีหลายตัวนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 2 อัน ระดับ Ultimate นะกับระดับตำนานนะฮะ ระดับ Ultimate ก็จะมีตามนี้เลยนะฮะ ของรางวัล ก็จะตามนี้ ตามนี้เลย นะครับผม บอสแต่ละตัวก็จะมีเอฟเฟกต์วิธีการตีที่แตกต่างกันออกไปนะและอีกหมวดหนึ่งก็คือหมวดตำนานอันนี้ของรางวัลจะดี แต่ก็จะตียากขึ้นด้วยนะครับ อย่างตอนเนี้ย บอสโหมดตำนานเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 5 ระดับนะนอกจาก No นะครับ No Mephisto ฮะ Infinity Alton ก็ แล้วก็ Dark Phoenix นะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ วิธีการเล่นตรงนี้มันเป็นการ challenge ตัวเองตรงที่ว่าเราจะสามารถตีผ่านชั้นต่างๆไปได้สูงแค่ไหนอะอย่างจีนเนี่ยตียากมากเลยเล่นยากมาก ผมตีได้แค่ถึงแค่ชั้น 6 เอง ผม challenge ของผมก็คือการที่ผมจะสามารถตีจีนได้ชั้นสูงสุดแค่ไหน ทำไมถึงต้องตีให้ชั้นสูงๆเพราะว่ายิ่งชั้นสูงๆฮะคุณจะมีโอกาสได้รับของรางวัลที่มากขึ้นนะฮะ บอสระดับตำนานครับมันยังเป็นบอสที่เล่นยากอยู่อย่างผมเนี่ยก็ไต่ชั้นได้ไม่สูงนะฮะอย่างโนก็ได้ผมได้สูงสุดแค่ชั้น 19 นะฮะตันแล้ว เพราะว่าผมจะต้องปั้น Spider Woman มาเพื่อปลดล็อกตรงนี้อีกนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไร ไปดูที่ Ultimate ก็ได้นะครับผมคุณไปดูที่ Proxima นะครับผมอย่าง Proxima เนี่ยผมเล่นไปเท่าไหร่แล้ว ชั้นที่ 97 แล้วผมจะชั้น 100 อยู่แล้วนะ แต่ผมไม่ค่อยได้ลงเพราะว่าส่วนใหญ่จะลงบอสตำนานนะช่วงหลังๆ ทำไมถึงต้องตีให้ชั้นสูงๆขึ้นฮะมันอยู่ที่ของรางวัลข้างล่างนี่ฮะ สำหรับเกมนี้นะครับของ rare ของเกมนี้มันมีอยู่ 2 อย่าง ที่สำหรับผมนะก็คือการ์ดพรีเมียมกับ CTP ฮะ CTP พวกนี้ข้างบนนะครับเป็นเกียร์พิเศษ กับการ์ดที่เป็นพรีเมียมรูปตัว P ตรงนี้ นะฮะ เป็นสิ่งที่ช่วยในการพัฒนาตัวละครหรือว่า ID ของเราให้เก่งยิ่งขึ้นนะฮะ ก็ประมาณนี้ เวลาเล่นตีบอสครับที่ว่าผมบอกให้ตีชั้นสูงๆใช่ไหมสมมติว่าตีขึ้นมาแล้วแบบมันตียากเหลือเกินยิ่งชั้นสูงยิ่งตียากขึ้นใช่ไหม แนะนำว่า ขอให้ตีอย่างน้อยครับถึงชั้น 20 ไว้ก่อนนะเพราะว่ากล่องเนี้ยมันมีโอกาส drop CTP นะครับกับการ์ดพรีเมียมเห็นไหมฮะ อย่างน้อยคือต้องได้ชั้น 20 นะฮะแล้วจากนั้นค่อยสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะโอกาสได้เราก็จะเยอะขึ้นนะครับกล่องสีม่วงกล่องสีส้ม ส่งสุดๆเลยกล่องสีแดงนะ ตามนี้เลย นะครับมันมีโอกาส drop ได้นะมีคนได้ผมก็เคยได้นะฮะ โอเคต่อไปก็คือไปที่การประลองฮะ อีกโหมดหนึ่งครับที่เรียกว่า AB ABX หรือว่า ABL นั่นเอง AB ก็คือ Alliance Battle อันแรกนี่ Alliance Battle อันที่2 Alliance Battle Extreme แล้วก็อันต่อไปเป็น Alliance Battle Legend นะฮะก็เป็นโหมดที่ อันเนี้ยเราจะต้องมีตัว meta เพราะอะไรเพราะตัว meta จะเก่งนะตอนนั้นฮะมันจะทำคะแนนได้ดีโหมดนี้เป็นโหมดทำคะแนนครับแต่คุณจะต้องมีกิลอยู่นะ แล้วคุณนะค่อยไปทำคะแนนแข่งกับเพื่อนๆอันนี้จะเป็นโหมดที่แบบเอาไว้ขิงกันละ อย่างอันเนี้ยเนี่ยผมก็ขิงกับเพื่อนในกิลนะอย่างเงี้ยตอนนี้ผมได้ที่1นะฮะ ตีแข่งกันไปครับแพ้บ้างชนะบ้างฮะ อันเนี้ยมันก็เป็นโหมดหนึ่งที่ ดูว่าตัวละครเราเก่งแค่ไหน สำหรับ AB ครับมันไม่ยากมากนะฮะแต่ว่าเงื่อนไขในการลงนะครับมันก็จะมีแบ่งแยกไปอีกนะอย่างโหมดแค่ AB เงี้ยไม่ยากลงไม่ยากผ่านไม่ยากใช้ตัวธรรมดาก็ลงได้แต่พอมาโหมด ABX หรือโหมดสุดโหดเนี่ยนะต้องใช้อะไรต้องใช้ตัวละครผู้หญิงวายร้ายเท่านั้นนะครับในการสู้แล้วก็มันก็จะมีตัว meta ของวันนั้นๆอยู่นะครับมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ มันก็เป็นการอย่างที่บอกก็คือเป็นการ challenge ตัวเองนะครับว่า เราทำคะแนนได้ดีแค่ไหนครับก็แข่งกับเพื่อนแข่งกับกิลไปนะครับ โอเคนี่ก็คือ PVE นะฮะ ต่อไป โหมดที่2ที่เราปั้นไปนะฮะ นั่นก็คือ PVP ครับอยู่ที่การประลองครับอันแรกเลย Timeline Battle อันนี้แหละของจริง ก่อนที่คุณจะมาPVP ได้อะคุณจะต้อง PVE มาก่อน คุณจะต้องไปตีบอสคุณจะต้องไปลง ฟาร์มของต่างๆมาก่อนเพื่อปั้นตัวละครแล้วปั้นให้เก่งครับเพื่อมา PVP ครับตีกับเพื่อน อย่างตัวหลักของผมตอนนี้ก็เป็นฮักนะ นี่เลยฮักผมก็ปั้นไว้เต็มที่แล้วขึ้นไป tier 4เรียบร้อยนะครับผม ก็ฮักก็ถือว่าเป็นตัว meta ตัวหนึ่งในเกมนะครับณตอนนี้นะ ก็ตามนี้เลยคือตีได้ทุกตัว แต่ก็ สามารถแพ้ได้เหมือนกันนะฮะ มาครับเรามาลอง test ดูไหมว่าเราจะสู้เขาได้ไหมอันที่หนึ่งเนี่ยโอ้โห นี่กิวคนไทยเนี่ย กิวสยาม ผมว่าเขาต้องโหดมากๆแน่เลย ทุกคนมันจะชนะหรือไม่ชนะมันไม่ได้อยู่ที่การเล่นอย่างเดียวนะเกียร์นะถ้าเกียร์สู้เขาไม่ได้ก็สู้ยากนะ ลองดูครับ มาครับ ยังไงดีจีน ผมก็ตายอะแรงมาก วิผมกูดาวไม่มา ตายซะแล้ว โอ้ยจีน skill เดียวแรงปะ ไม่รอดทุกคนแรงแรงมาก เอ้ยหักหัวได้อยู่หักหัวได้อยู่ หลบกันหลบกันหลบกันหลบกูดาวหลบกันหลบกันหลบกันอย่าพึ่ง เฮ้ยตีตก ชนะจีนแล้วชนะจีนแล้วเฮ้ยนี่น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเปลี่ยนก่อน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 โอ้โห นี่ Ancient One นะทุกคน damage แรงมาก โอเคเหลือกอตัวเดียวแล้ว สู้ให้ได้สู้ให้ได้เราเหลือ2ตัวเรามี2ตัว โอ้โหถึกจัด ไหวไหมไหวไหมฮักตี ผมไม่รู้ละอะไรเป็นอะไรร้อยหนึ่งชีวิตแล้วอีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียว ทันไหมทันไหม เย้ <laughs> เชิญทุกคนผมชนะที่หนึ่งทุกคนผมชนะที่หนึ่งเว้ย <laughs> เฮ้ยคนชนะว่ะทุกคน <laughs> ก็ประมาณนี้ก็มีประมาณนี้นะ PVP เดี๋ยวไปดูทีมเขาไหม มาดูยังไงวะแป๊บหนึ่งนะ ไปดูนะ จริงๆเห็นไหมว่าจีน กับกอเขาอ่ะคือแบบแข็งมากนะ คือจีนก็ damage แรงนะ จีนใส่อะไร โอ้โห ใส่เป็นแบบเกียร์ส้มนะฮะ เกียร์ส้มแบบหลอมสุดนะ แล้วก็ใส่เป็น ลดความเสียหายด้วยนะ อันนี้ดีมากเลย แล้วก็ขออนุญาตคุณสุประโชคด้วยนะ <laughs> ผมดู ID นะฮะ กับอะไรนะ กับกอใช่ไหมเมื่อกี้ถึกมากเลย ผมอยากปั้นตามเลยอะว่าถึกมาก อุ้ยกอก็ใส่ส้มถึก ส้มเกียร์หลอมสุดเหมือนกันนะฮะ ใส่ลดความเสียหายเหมือนกัน โหดมาก โหดมากนะครับ โอเค โอเคPVP ก็จะมีประมาณนี้นะ แต่ตัว meta ก็จะมีวิธีตีของเขาอยู่นะ อย่างฮักเนี่ยใช้ skill 4 ตี แต่ถ้าตีไม่ทันก็โดนเขาตีตายเหมือนกันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ฮะ อย่างตอนนี้นะครับ ตัว PVP ที่เป็น meta นะตอนนี้นะครับ ก็มีอยู่ ไม่กี่ตัว แต่ก็ ไม่น้อยเหมือนกันนะ อย่างฮักนี่ ฮักคือตัวแรกครับ กอฮะ ฮัก กอ จีนเกรครับ แต่ว่าจะต้องเป็นยูนิฟอร์มใหม่นะ แต่ว่าผม ยังไม่ได้ซื้อนะครับ ผมกะว่าจะปั้นขึ้น tier 4 ก่อนแล้วค่อยซื้อเอาทีเดียวเลยนะฮะ ตัวต่อไปก็ธานอสครับ ธานอสก็ยังถือว่าเป็น meta อยู่นะครับ เอมมาฟรอสฮะ เอมมาฟรอสก็ยัง meta ได้ครับ ยังสู้ได้ครับ สู้ได้ไม่ได้ครับ มันไม่ได้อยู่ที่ตัวละครอย่างเดียวด้วยนะทุกคน มันอยู่ที่เกียร์ด้วยนะ แล้วเมื่อกี้กอขึ้นไปยังกอบอกไปยัง มีกอด้วยนะ อีกตัวหนึ่งที่เข้ามาเล่นกันนะฮะ ผมจะเป็นAncient One นะครับ ยูนิฟอร์มล่าสุดนะ ผมก็ยังไม่ได้ซื้อเหมือนกันนะ ตัวนั้นเขาเหมือนเอามาซับให้กับจีนเกรได้ แล้วก็สะท้อน มันจะมีสะท้อนนะฮะ ผม มันจะเอาไว้ PVP แล้วก็ ทำ damage ได้ดีนะฮะ โอเค ส่วนอีกตัวหนึ่ง คาเนต คาเนต แต่คาเนตควรจะมี artifact นะครับผม อย่างที่บอกถ้า จะมา PVP ครับ ถ้าผู้เล่นแรกๆที่ยังไม่ได้อยู่ลีกสูงๆอย่างลีกผมเนี่ยอยู่ลีกไวเบเนียมนะ มันจะเป็นลีกสูง นะครับผม ตัวละครที่แต่ละคนมีจะแบบโหดมากนะครับผม เกียร์ที่ใช้ก็จะโหด ไม่ได้เกียร์ธรรมดา บางทีเกียร์หลอม หลอมธรรมดา หลอมเทพนะฮะ ก็จะทำให้ตัวละครนั้นเก่งขึ้นเรื่อยๆ ใส่ artifact ดีๆ ตัวละครก็จะตายยากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าทุกคน อยากจะ PVP เลย อ่ะ ผมอยากเล่น PVP ตัวแรกที่แนะนำนะฮะ ก็คือ ฮัก นะครับ ซื้อได้เลยฮะฮัก เพราะว่าฮักเป็นตัวละครที่หาง่ายครับ หาง่ายสุดแล้วในตัวที่เป็น meta นะตอนนี้ครับผมลองยกตัวอย่างอย่างธานอสเนี้ยเป็นบอสปั้นยากปั้นนานฮะ คาเนตเป็นตัวเติมฮะต้องเติมเงินซื้อนะหรือว่าเปิดสุ่มแต่สุ่มยากมากกว่าจะได้นะเอมมาฟอร์สก็ต้อง มีเพชรใช้เพชรในการซื้ออีกนะฮะแล้วก็ กอก็เป็นบอส กอก็บอสนะฮะบอส แล้วก็ใช้วัตถุดิบในการปั้นเยอะเหมือนกัน นะครับแล้วก็จีนเกรนี่หนักเลยฮะจีนเกรนี่หนักสุดเพราะว่าต้องเข้าไป เอาใน quest epic นะฮะ ต้องปั้นให้ครบ5ตัวก่อนถึงจะได้จีนเกรฮะแล้วกว่าจะปั้นจีนเกรเสร็จ นานฮะ ถ้า คนเล่นแรกๆแล้วอยากจะ PVP จริงๆก็ซื้อเป็นฮักไปนะครับ อีกอันสำหรับสาย PVP นั่นก็คือสงครามยึดครองพันธมิตรครับหรือเรียกว่า AC นั่นเอง นี่เป็น อีกโหมดหนึ่งที่ผมชอบเล่นมากเพราะว่ามันเป็นโหมดที่แบบแย่งชิงพื้นที่กันนะทุกคน อย่างตอนนี้ผมอัดอยู่เนี่ย เห็นไหมว่า มันจะเป็นพื้นที่อย่างนี้ทุกคน มันจะเป็นเมืองต่างๆเมือง5เมือง6เมือง9เมือง4ประมาณนี้แต่ทุกคน เวลาเล่นจะเล่นทั้งหมด3กิลนะฮะแล้วก็แข่งกันยึดพื้นที่อย่างผมจะเป็นสีเขียวยึดไว้เยอะแล้วเห็นไหม ยิ่งเรายึดเยอะเท่าไหร่เราจะได้แต้มฮะยิ่งในแต่ละวีคใครได้แต้มเยอะสุดก็จะได้ของรางวัลไป อย่างตอนนี้เมือง4เพื่อนผมเหมือนเพื่อนผมลงไว้เนี่ยครับ เมืองหนึ่งจะมีทั้งหมด10ช่องอะแล้วก็ช่องหนึ่งใส่ตัวละครได้6ตัว ยิ่งตัวละครเราเยอะเราก็จะ สามารถนำไปลงในเมืองนั้นๆได้เยอะนะครับ ผมจะลองไปตีแล้วกันนะไปตีเมืองไหนดี ไปตีกิวส้มแล้วกัน โอ้โหนี่เขา ใส่ตัวหลักๆไว้เต็มเลยนะ ทีมนี้พอสู้ได้ตัวละครผมเริ่มไม่เหลือแล้วนะเพราะว่าผมเอาไปยึดเมืองอื่นหมดแล้ว เอาใครสู้ดี โหมดเนี้ยมันจะไม่เหมือนไทม์ไลน์นะไทม์ไลน์เรายังสามารถกดมือเล่นได้นะแต่โหมดเนี้ยคือปล่อย auto เลยคือเราต้อง ปั้นตัวละครมาดีจริงๆอ่ะนะ นี่ผมใส่เซตนี้ไป อันนี้เลย ผมเป็นคนหนึ่งที่จะใส่แค่เซตบนเซตล่างจะไม่ใส่ เพราะว่าผมคือขอมั่นใจแค่เซตบนเซตเดียวพอเซตล่างไม่ต้องใช้นะฮะ ไปเซตล่างผมใส่อะไรไปก็ได้ อ่ะนี่แล้วกัน ใส่ไป ดูว่าเราจะผ่านได้ไหมนะฮะ มาแล้วครับ ตีอย่างเดียวครับดูอย่างเดียวฮะมันเป็นการแบบ เราปั้นมาแล้วเราจะสู้เขาได้ไหมนะครับ auto ไปเลยฮะ จะตีกัน2ใน3รอบนะฮะ ใครชนะ2รอบก่อนก็ชนะไปนะฮะ ชนะไปนะครับ แต่เนี่ยแหละเหลือตัวเดียวแล้ว มั่นใจชุดแรกเป็นไงล่ะ รอดไหมรอดไหม สู้ไม่ได้นะฮะ ไม่น่ารอดนะฮะ ที2ไม่น่าสู้กับที3ไหวนะฮะ สู้ไม่ไหวนะฮะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ที่เอาไว้เล่นนะฮะ อันนี้จะเป็นโหมดหลักๆที่สาย PVP เล่นนะครับ ผมก็ทำลาย battle ฮะ กับสงครามยึดครองพันธมิตรนะครับ โอเค ก็จะมีประมาณนี้ฮะ ก็อย่างที่บอกก็จะแบ่งเป็น2สายนะ PVP กับ PVE นะ ก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะปั้นไปในแนวทางไหน แต่ คือยังไงก็ต้องปั้นไป PVE ก่อน แต่ว่าถ้าเราจะไป adapt เป็น PVP อีกทีนึงอันนั้นก็แล้วแต่ว่าใครจะปั้นนะ ก็ประมาณนี้ให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบ เป้าหมายแล้วกันในการเล่นนะครับ point หลักๆไว้ก่อนแล้วกันเนาะว่ามันจะมี2ทาง2 point อันนี้ในการเลือกเล่นนะครับผมส่วนตัวละครเราจะปั้นให้มันเก่งขึ้นยังไงอ๋อมันจะมีรายละเอียดอีกเยอะเลยในการที่จะปั้นให้เก่งขึ้นนะครับ ก็หวังว่าจะ
Okay.
เป็นแนวทางให้กับ ผู้เล่นใหม่ๆได้นะครับ ที่จะ เล่นเกมนี้เนาะแล้วก็จะได้แบบ เล่นเกมได้สนุกด้วย แบบว่าผมก็เคยเป็นแบบว่าพอมันเล่นไปแล้วมันติดอะเล่นไปแล้วมันไม่ผ่านอะมันจะรู้สึกเบื่อนะครับ ก็ขอให้เล่นด้วยความสนุกนะครับผมอย่างผมเนี่ยผมก็เป็นคนที่ไม่ได้เติมเยอะนะ ผมก็เติมแค่แพ็คธรรมดานะครับแพ็คโทนี่ ครับก็รับเพชรวันละ 75 เพชรนะฮะเดือนต่อเดือน ประมาณนั้น แค่นี้ก็มีพอละฮะแล้วก็ซื้อ ยูนิฟอร์ม ตัวที่เราอยากได้นะครับ อยากซื้ออะไรซื้อฮะตัวไหน meta ก็ซื้ออย่างตอนเนี้ย มันแบ็คโบมัน meta PVE ใช่ไหมผมก็ซื้อมาแล้วแต่ก็ปั้นยังไม่เสร็จ ซื้อไว้ก่อน <laughs> เพราะมันปีหนึ่งมันขายครั้งเดียวนะครับ ก็เอาไว้เดี๋ยวเราจะมาลงลึกรายละเอียดในการปั้นตัวละครแต่ละตัว ว่าต้องบิวตัวยังไงให้เก่งนะครับผมก็เอาไว้เจอกันครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ